เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะเราจะมารีวิว ยู ไอ กล้องของ iPhone XR บอดี้ สิบสาม นั่นเองนะครับนะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ iPhone XR นั่นแหละครับ ยู ไอ กล้องอะไรต่างๆนะครับการถ่ายวิดีโออะไรต่างๆก็เป็นของ XR นั่นเองนะผมนะ ซึ่ง ยู ไอ กล้องเนี่ย นี่คือหน้าตา ยู ไอ นะผมนะประมาณนี้เลยนะผมนะมันก็จะมีรูปภาพวิดีโอ slow motion แล้วก็ time lapse นะครับแล้วก็โหมดบุคคลนะผมแล้วก็พาโนรามานะครับเออโอเคเรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่าก็คือ ยู ไอ ภาพนั่นเองนะครับนะซึ่ง ยู ไอ ภาพก็จะมีการเปิดปิดแฟลชแล้วก็ live photo นะครับแล้วก็การปรับอัตราส่วนนั่นเองนะครับนะเนี่ยอัตราส่วนก็จะปรับเป็นจัตุรัสหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สี่ต่อสาม สิบต่อเก้านะผมนะ อันนี้ตั้งเวลานะครับผมแล้วนี่ก็คือฟิลเตอร์นะครับเออส่วนในงานวิดีโอนะครับตัวนี้ก็ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate นั่นเองนะครับผมนะแต่ว่า สี่ เค หกสิบ frame rate เนี่ยกันสั่นจะทำงานไม่เต็มที่นะครับทำงานไม่เต็มระบบนะครับผมเออ คือ โอ เอส ทำงานปกติแต่ว่า อี ไอ เอส อะไม่ทำงานนะผมนะสำหรับกันสั่น iPhone XR แบบ สี่ เค หกสิบ frame rate ส่วนต่ำกว่านี้ สี่ เค สามสิบ Full เอช ดี หกสิบ ทำงานหมดนะผมนะทำงานเต็มระบบโอเคครับแล้วก็ปุ่มนี้ปุ่มเปิดแฟลชนั่นเองนะผมนะเปิดแฟลชปกตินะครับผมนะ Slow motion นะครับตัวนี้ก็ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สองร้อยสี่สิบ frame rate นั่นเองครับผมนะโอเคแล้วก็โหมด Time Lapse นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับโหมด Time Lapse อ่ะส่วนต่อไปนะครับเป็นโหมดบุคคลนั่นเองครับผมนะโหมดบุคคลเนี่ยก็จะมีอ่าแสงไฟตามนี้เลยฮะเออแล้วก็มีการปรับค่า F นะผมนะประมาณนี้เลยนะครับอ่าและนี่ก็คือพาโนรามานั่นเองนะผมนะแต่ว่าโหมดบุคคลเนี่ยของ iPhone XR เนี่ยมันต้องถ่ายเฉพาะคนเท่านั้นนะสิ่งของอะไรต่างๆไม่ได้นะผมนะส่วนกล้องหน้าของโหมด Portrait นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเออมีไฟหลายแบบเลยทีเดียวนะครับผมนะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็ถ่ายไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะผมนะในคลิปพรีวิวก็คือ Face ไอ ดี มีปัญหานะครับกล้องหน้า True Depth มีปัญหานะผมนะก็เลยไม่สามารถถ่ายรูปกล้องหน้าได้นะผมนะแบบโหมด Portrait นะนะโอเคค่า F อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนเดิมนะผมนะ นะอ่ะรูปภาพปกตินะครับรูปภาพปกติเนี่ยมันก็ ก็ปกติฮะ <laughs> อ่าประมาณนี้แหละนะครับปกตินะครับผมส่วนงานวิดีโอนะครับตัวนี้ถ่ายได้อยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับหรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นั่นเองครับผมนะ โอเคก็ถือว่าดีแล้วนะครับถ้าเป็น iPhone สิบเอ็ด เนี่ยทุกอย่างจะได้เต็มระบบเลยนะทั้งกล้องหน้า สี่ เค หกสิบ กล้องหลัง สี่ เค หกสิบ แบบกันสั่นทำงานทุกระบบนะผมนะแล้วก็เลนส์ ultra wide ที่กันสั่นน่าจะทำงานนะผมก็ไม่แน่ใจแต่น่าทำงานเต็มระบบนะผมนะจริงๆ ยู ไอ กล้องของ iPhone XR หรือว่า เท็น เอส เท็น เอส Max นะผมนะสามรุ่นนี้นะเป็น ยู ไอ กล้องแบบใหม่นั่นเองนะผมนะถ้าเกิดว่าเป็น iPhone X iPhone แปด แปด Plus นะผมนะจะยังเป็น ยู ไอ เก่าอยู่นะผมนะซึ่งหน้าตาซึ่งหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะผมนะเนี่ย ยู ไอ เก่ากับ ยู ไอ ใหม่นะผมนะ ก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยปุ่มเปลี่ยนกล้องหน้าเห็นไหมก็ต่างกันแล้วนะผมนะแต่ว่าโหมดจัตุรัสนะเห็นว่า iPhone เจ็ด Plus เนี่ยจะมีแค่โหมดจัตุรัสเฉยๆนะเห็นปะแต่ไม่มีโหมด สิบหกต่อเก้านะผมนะเออ อ่ะต้องเอาไปอาจจะต้อง crop และตัดเองนะผมนะ แล้วก็การจัดวางต่างๆของด้านบนเห็นปะก็ต่างกันนะผมนะ เออ เพราะว่านี่คือ ยู ไอ แบบใหม่แล้วนะ สิบ เท็น อาร์ เนี่ยฮะ เออ เนี่ยกล้องหน้าประมาณนี้เลยนะฮะ ยู ไอ เก่ากับ ยู ไอ ใหม่นะครับผมนะ iPhone XR กับ iPhone เจ็ด Plus นั่นเองนะผมนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับ ยู ไอ กล้องของ iPhone XR บอดี้ 13 นั่นเองนะฮะไส้ในก็คือ XR นะฮะ เนี่ย <laughs> เห็นปะ ประมาณนี้แหละนะครับผมนะ ก็บ๊ายบายครับผม